สวัสดีครับ ผมหมาก ณัฐพงศ์ครับผมวันนี้หมากก็มีอีกผลงานเพลงหนึงนะครับ มาฝากกันนะครับ ชื่อผลงานเพลงว่าอ้ายขอโทษครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับก็ไปฟังนะครับ
อ้ายขอโทษที่ทำให้เธอเสียน้ำตา อ้ายขอโทษเรื่องผ่านมาอ้ายเป็นคนผิด ขอโทษ เรื่องผ่านมาอ้ายบ่กล้ารับผิด อ้ายขอโทษ ขอโทษเด้อนาง
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ